สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะเป้เล็กในช่อง Paelekปลวกน้อยต่างแดนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะแน่นอนเป้ต้องมีอะไรใหม่ๆมา แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะก็วันนี้ค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ล่าสุดของเป้เลยทีเดียวนะคะที่เป้ได้ไปทำมานะแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะซึ่งจะเป็นประสบการณ์อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรอฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะก่อนที่เราจะไปฟังประสบการณ์ใหม่ของเป้นั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะทุกคนเป้มี Facebook Fanpage นะชื่อเดียวกันเลยค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะคะก็อย่าลืมเข้าไปคลิกกดติดตามกันได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเป้มีประสบการณ์ใหม่ๆมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะแน่นอนค่ะช่วงโควิดนะเราคนไทยในต่างแดนเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะยากสำหรับการบินกลับเมืองไทยนะคะทุกคนแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะให้ทางบ้านเราหรือว่าญาติพ่อแม่พี่น้องเรามาเที่ยวมาชมว่าเราอยู่ยังไงแบบไหนซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้เป้จะมาพูดถึงเรื่องการทำใบเชิญหรือว่าการขอใบเชิญนะ ให้คนทางเมืองไทยมาเที่ยวที่นี่ค่ะประเทศเยอรมันเราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเอกสารที่เราจะต้องยื่นไปเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการหรือขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาทำความรู้จักกับใบเชิญกันก่อนนะคะทุกคนทำไมจะต้องมีใบเชิญวีซ่าที่มาเที่ยวประเทศเยอรมันเนี่ยมันก็สามารถจะทำเป็นวีซ่าท่องเที่ยวได้นะคะหรือว่าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนได้ซึ่งในกรณีของเป้ที่เป้กำลังจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆคนได้ฟังเนี่ยมันเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนการทำวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยเอกสารจากคนที่ประเทศเยอรมันเนี่ยก็คือหมายถึงตัวเราที่เราจะเชิญครอบครัวเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะก็มันจะต้องใช้เอกสารใบเชิญนะคะหน้าตามันก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู <laughs> เนี่ยค่ะหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะใบเชิญเนี่ยอาจจะเป็นฝรั่งทำเรื่องไปเชิญแฟนมาเที่ยวที่เยอรมันหรือว่าอาจจะเป็นเราที่อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมันแล้วก็ไปเชิญครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่นะคะให้มา เที่ยวที่ประเทศเยอรมันนะรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับวีซ่าท่องเที่ยวแหละทุกคนแต่ว่าเอกสารเนี่ยคือถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยคนที่อยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะคือเราสามารถไปยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวได้เลยเนาะวีซ่าเชงเก้นอะไรพวกนี้ก็คือหมายถึงว่า สามารถมาเที่ยวได้ในโซนยุโรประยะเวลาการท่องเที่ยวเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเราจะขอเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็น1เดือน2เดือนหรือ3เดือนนะคะขั้นตอนแรกเลยของเป้ก็คือเป้คุยกับทางบ้านว่าให้เขามาเที่ยวอะไรอย่างนี้หรือว่าให้เขามาเยี่ยมเราเนาะเสร็จแล้วค่ะก็เอกสารจากทางบ้านเนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยทุกคนก็ มีแค่พาสปอร์ตของคนนั้นนะคะที่เราต้องการจะเชิญมานะส่วนของตัวเราเนี่ยค่ะทุกคนการยื่นขอเอกสารใบเชิญนะคะคือภาษาเยอรมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะแต่ว่านี่เดี๋ยวเป้เขียนไว้ให้แล้วกันเนาะนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดด้วยสมัยก่อนเนี่ยคือเราสามารถไปที่เขตได้เลยแล้วก็ไปขอเอกสารใบเชิญได้เลยนะแต่ว่าณตอนนี้มันค่อนข้างยากค่ะขั้นตอนที่เป้ทำขั้นตอนแรกเลยนะทุกคนก็โทรไปที่เขตก่อนนะคะถามเขาเนาะว่าเอ้ยเราต้องการที่จะเอาญาติเรามาเที่ยวเราจะต้องทำยังไงบ้างทางเขตเนี่ยค่ะเขาก็จะแนะนำให้เราไปที่เว็บไซต์ของทางเขตนะคะแล้วก็ให้ไปกรอกข้อมูลค่ะทุกคนเขาเรียกว่า อะไร Antrag อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวเป้หาเอกสารให้ดูนะคะเดี๋ยวเป้จะใส่เอกสารตัวอย่างให้ดูว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะอันนี้เป้เป็นเอกสารที่มันมีอยู่ในเว็บไซต์นะทุกคน คราวนี้เราสามารถไปปริ้นออกมาแล้วก็มากรอกนะคะกรอกข้อมูลของเรานะแต่ตัวนี้เป้ขอจากทางเขตมาไว้เพิ่มนะคะทุกคนแบบฟอร์มที่เราจะต้องทำใบเชิญนะคะหน้าที่ของเราค่ะทุกคนเราเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ปริ้นตัวนี้ออกมานะคะแล้วก็มาเขียนนะว่ามันก็จะมีบอกนะว่าชื่อผู้เชิญอะไรบัตรประชาชนเลขที่เท่าไหร่ที่อยู่อะไรเบอร์โทรอะไรทำงานอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของช่องข้างล่างเนี่ยค่ะมันก็จะมีบอกนะว่า คนเชิญที่เราจะเชิญเนี่ยเป็นใครชื่ออะไรพาสปอร์ตหมายเลขอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ มันก็จะมีให้เรากรอกเอกสารทั้งหมดเลยก็คือว่าเราจะเอามากี่เดือนแล้วก็บ้านที่เราอยู่เนี่ยขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเราต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่รายรับรายจ่ายของเราเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างประมาณนี้ค่ะคือก็ง่ายๆก็คือกรอกเอกสารให้หมดเลยนะคะตัวนี้ไม่ยาก พอเรากรอกเอกสารเสร็จหมดเรียบร้อยนะคะวิธีการของเป้ก็ถ่ายรูป เอกสารของเป้ทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนไม่ว่าจะเป็นใบเช่าบ้านอะไรพวกเนี้ยคือถ่ายรูปใส่มือถือเรานี่แหละแล้วก็ส่งอีเมลไปนะคะเสร็จแล้วพอส่งอีเมลไปปุ๊บเนี่ยก็รอเขาตอบกลับมาค่ะแล้วเขตก็ได้ตอบกลับเป้มานะว่าให้เป้เนี่ยไปหาเขาวันนั้นวันนี้อ่ะเราก็ไปตามนัดค่ะทุกคนเสร็จแล้วการติดต่อกับทางเขตนะอย่าลืมนะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะคะทุกคนจะต้องมี ใส่แมสไปด้วยทุกครั้งนะคะแล้วก็คือตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยติดแมสไปด้วยทุกที่มันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะทุกคนเพราะว่าทุกที่เดี๋ยวนี้ไปไหนก็จะต้องติดแมสไว้ตลอดเลยนะ เสร็จแล้วพอเราไปถึงปุ๊บเราก็ไปติดต่อกับทางเคาน์เตอร์เขาแล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าเขตอะค่ะทุกคนว่าเรามี Termin เวลานั้นเวลานี้เราชื่อนี้นะแล้วเขาก็จะให้เราขึ้นไปที่ Ausländeramt ก็คือให้เราขึ้นไปตรง ในส่วนของทำเรื่องเอกสารตัวนี้ค่ะ การไปขอใบเชิญนะเอกสารสำคัญมากๆที่จะต้องเตรียมไปนะคือ1ค่ะบัตรประชาชนของเรา2ตัวนี้ค่ะที่เราเขียนไว้แล้วนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะตัวหนังสือหรือว่าสัญญาเช่าบ้านแล้วก็มีข้อ 4 ค่ะมีเงินอีก29ยูโรนะคะที่เราจะต้องเตรียมไปซึ่งมันสำคัญมากๆแล้วก็ข้อ 5 ค่ะหน้าพาสปอร์ตของคนที่เราจะเชิญมาตัวเป้ไม่ได้ปริ้นออกมาหรอกเป้ทุกอย่างเป้เอาไว้ในมือถือหมดเลยแล้วก็พอถึงเวลาไปก็คุยกับเขาเอาอะไรประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วพอขึ้นไปถึงปุ๊บเขาก็จะให้เรานั่งรอแล้วก็ยื่น บัตรประชาชนหรือว่ายื่นวีซ่าของเราอะค่ะใครที่มีวีซ่าถาวรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เรายื่นแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ตรวจสอบข้อมูลนู่นนี่นั่นว่าเรามีทีมจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นขั้นตอนของทางเขตเขาที่เขาจะทำสักพักหนึ่งนะคะเขาก็เรียกเป้เข้าไปในห้องนะคะแล้วก็คุยลักษณะการคุยของเป้ก็เขาก็ถามเป้ว่าชื่ออะไรแล้วก็เชิญใครมาแล้วก็ประมาณว่ามากี่วันเรามีแผนไว้ไหมหรือว่าเรามีกำหนดระยะเวลาไหมว่าเป็นช่วงไหนถึงเดือนไหน แล้วเป้ก็ถามเขาว่าเอกสารตัวนี้ค่ะทุกคนสามารถอยู่ได้กี่เดือนเขาแจ้งเป้มาว่าอยู่ได้6เดือนนะคะเสร็จแล้วก่อนที่เขาจะปริ้นตัวนี้ออกมาเขาก็จะมีแบบเหมือนกับว่ากรอกข้อมูลให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เรามาเช็คอีกทีนึงว่าชื่อที่อยู่พวกเลขที่พาสอะไรพวกนี้คือตรงไหมเราก็ตรวจสอบให้ดีนะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็แค่จ่ายเงินไป29ยูโร วิธีการชำระเงินนะคะเราก็สามารถชำระเป็นเงินสดก็ได้หรือว่าเป็นผ่านบัตรก็ได้นะคะก็เท่านั้นเองง่ายๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะใบเอกสารเชิญตัวนี้อยู่ได้6เดือนจริงแต่วีซ่าที่เขาทำให้เราก็คือ3เดือนนะทุกคนกรณีช่วงนี้มันก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะยังลูกผีลูกคนอยู่เนาะว่าจะมาได้หรือมาไม่ได้สมมติเป้ขอจากเดือนธันวาถึงเดือนพฤษภาเอกสารตัวนี้มันอยู่ได้6เดือนใช่ไหมถึงพฤษภาปีหน้าแล้วปีหน้าเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้มันเราก็ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมทุกคนว่ามันจะสามารถมาได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป้ก็เลยถามเขาเผื่อไว้ว่าถ้าเราจะมาต่ออีกรอบนึงหรือว่าจะมาทำอีกรอบนึงเนี่ยมันจะโอเคไหมแล้วก็มันจะมีปัญหาอะไรไหมทางเขตแจ้งเป้ว่าสามารถมาทำได้เลยเพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรในส่วนของตัวเขตเองเนี่ยเขาก็รู้อยู่นะคะว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ค่อยแบบมั่นคงอ่ะเนาะวันนี้แบบนี้พรุ่งนี้แบบนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาถามเป้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเชิญหรือว่าอยากจะทำเรื่องเชิญครอบครัวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องใครก็แล้วแต่มาเที่ยวหรือแม้กระทั่งถ้าเรามีวีซ่าถาวรแล้วเราเป็นโสดอย่างเงี้ยเรามีแฟนอยู่ที่เมืองไทยเราก็สามารถเชิญเขามาได้ประมาณนี้ค่ะเอกสารตัวนี้นะคะที่ว่าเป้บอกว่าให้ไปปริ้นออกมาจากเว็บไซต์ของเขตแต่ละเขตมันหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่า แฟนเป้ก็ทำเหมือนกันแต่ว่าหน้าตามันก็คนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ติดต่อกับเขตของตัวเองแล้วกันเนาะว่ามันจะยังไงแบบไหนขั้นตอนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้เอกสารเชิญมาแล้วนะคะเราก็แค่ส่งเอกสารตัวนี้พร้อมกับบัตรประชาชนหรือว่าวีซ่าของเรานะคะแล้วก็พาสปอร์ตของเราไปให้คนที่เราจะเชิญมาแล้วก็ให้เขาไปยื่นขอวีซ่าขั้นตอนง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเพราะว่าที่แรกตัวเป้เองอะเป้คิดเหมือนกันว่าเป้จะสามารถเชิญคนอื่นมาได้ไหมเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นโสดด้วยอยู่ตัวคนเดียวด้วยแล้วก็รายได้ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะมีกำหนดหรือว่ากฎเกณฑ์ของเขานะว่ารายได้เนตโต้เท่านี้สามารถเชิญคนมาได้กี่คนแล้วก็ห้องหรือว่าบ้านเช่าที่เราอยู่เนี่ยขนาดเท่าไหร่สามารถเชิญคนมาได้กี่คนแล้วอย่างเราอ่ะเราอยู่ตัวคนเดียวหรือเราอยู่กับ partner หรือว่าอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเงื่อนไขหรือว่าข้อกำหนดของเขาเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเป้จะแปะให้ดูนะคะว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรยังไงแบบไหนบ้างเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนง่ายๆเป็นประสบการณ์ใหม่ของเป้เลยทีเดียวนะคะตัวเป้เองเป้ก็ไม่รู้ว่าหลังจากเป้ได้ใบเชิญตัวนี้มาเนี่ยคือทางเมืองไทยหรือว่าทางญาติพี่น้องเป้ที่เป้ต้องการที่จะเชิญมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็วีซ่าจะผ่านไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะยังไงเดี๋ยวเป้จะมาอัปเดตให้กับทุกๆคนได้ฟังแล้วกันเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่ต้องการจะ เชิญแฟนหรือว่าเชิญครอบครัวมาหาเราเนาะหรือว่ามาเยี่ยมเยียนเรานะคะมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป้จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าเป้จะมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังไหมหรือว่าเป้จะมาทำอะไรให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะหรือใครที่อยากจะให้เป้ทำคลิปวิดีโออะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป้จะได้มีกำลังใจที่จะมาทำคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าคลิปวิดีโอดีๆให้กับทุกๆคนได้ชมกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ